อยากมีรายได้เสริม แต่ไม่ชอบการขายต้องไปตื้อง้อขอขายใช่ไหมครับคุณต้องเลือกสินค้าที่ลูกค้าวิ่งหาเป็นหลักครับ ซึ่งผมก็มั่นใจครับว่าคือคอลลาเจนยาย่าครับตัวนี้นะครับมีทั้งคุณภาพที่ MANA คิดค้นร่วมกับ สวทชนะครับในการคิดค้นนวัตกรรม Cell Enhance ครับพรีเซนเตอร์สุดอลังการนะครับของยาย่านะครับที่ทำให้การขายของคุณนะครับเป็นเรื่องง่ายมาก เราขายมายาวนานนะครับกว่า 3 ปีแล้วนะครับ ยอดขายไม่เคยตกเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับลูกค้าเก่านะครับกลับมาซื้อเยอะมากนะครับ ลองฟังเสียงจาก partner ทั่วประเทศดูครับ
ตั้งแต่ทำธุรกิจ MANA สามารถเปลี่ยนชีวิตเราสองคนให้เรามีครอบครัวที่อบอุ่น
ใน 3 เดือนแรกครูได้กำไร 100,000 บาท
รายได้จาก MANA ก็คือเดือนละแสนนะคะ ตอนนี้รายได้เพิ่มขึ้นอีก10 เท่าค่ะ
ซึ่งผมไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสนะครับในการทำกำไรนะครับหลักหมื่นหรือหลักแสนต่อเดือนได้ครับ ที่สำคัญนะครับ เฉพาะ 50 คนแรกเท่านั้นนะครับ วันนี้เรามีการสอนขายฟรีด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ทักเข้ามากันได้เลยครับ